ระบบพินยินมีอะไรบ้าง我们的拼音有什么呢？第一个就是我们的韵母，韵母หรือเรียกว่าสระนะคะ第二个我们的声调，声调หรือเราเรียกว่าวรรณยุกต์นะคะ第三个我们的声母，声母หรือเราเรียกว่าพยัญชนะนะคะโอเคสระจะแบ่งย่อยออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งคือสระเดี่ยว สระเดี่ยวมีทั้งหมดหกตัวตามที่เราได้เรียนประจำเลยก็คือตัว R O E I U E นั่นเองนะคะ ส่วนส่วนที่สองเป็นสระประสมเรายังไม่ได้เรียนนะคะ เราชื่อยังไม่เคยสอนเด็กๆเนาะวรรณยุกต์มีทั้งหมดสี่เสียงด้วยกัน เสียงหนึ่ง เสียงสอง เสียงสาม และเสียงสี่นะคะ พยัญชนะมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัว มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะคะ คือตัวอะไรบ้าง คือตัวปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เนอ เล เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี จือ ชือ ชือ รือ ซือ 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 และ อี อู ส่วน อี อู ตรงนี้เขาเรียกว่าพยัญชนะกึ่งสระ หรือเรียกอีกอย่างว่าพยัญชนะเทียมนั่นเอง เรายังไม่ได้เรียนเนาะ ก่อนอื่นเลยเราชื่อจะให้เด็กๆฟังเพลงก่อนนะคะ เป็นเพลงที่เราฟังประจำ เป็นเพลงประจำตัวสำหรับเด็กๆเลยนะคะ ที่เพราะว่าทำไมคุณครูถึงเอามาให้เด็กๆฟังตลอด เพราะว่าเป็นเพลงพยัญชนะในภาษาจีนนั่นเองนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องร้องได้เนาะ
波波波波的特那勒，咯科呵，叽叽西，吱吱是日子子四，吱吱是日子子四，这是汉语声母歌，好朋友一起唱歌。
เราจะเรียนตัว มัวกับตัวฟัวนะคะ เมื่อกี้น้องเชาก็ตอบให้เราแล้วเนาะอ่ะตัว M เล็กในภาษาอังกฤษ เมื่อเราเจอในภาษาจีนจะอ่านว่ามัวมัวได้เท่ากับตัวมอม้านะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับพยัญชนะไทยได้เท่ากับตัวมอม้า ตัวฟัวฟัวในภาษาอังกฤษเราจะเจอแล้วเราจะเรียกว่าตัว F พิมพ์เล็กใช่ไหมคะ แต่เมื่อเราเจอในภาษาจีนเราจะเรียกว่าตัวฟัว หรือถ้าเทียบกับพยัญชนะในพยัญชนะไทยนะคะ เราก็จะเปรียบเทียบได้กับตัวฟอฟันนั่นเองนะคะอ่ะคุณครูจะถามคนหนึ่งนะคะ คุณครูรอคุณครูเรียกชื่อก่อนนะคะ คุณครูจะเรียกชื่อเนาะคุณครูจะถามอ่าถาปณีถาปณีอยู่ไหมคะลูกถาปณีตะมา
ค่ะ
อ่าถาปณีตัวปูตัวมัวเปรียบเทียบในพยัญชนะไทยได้เท่ากับตัวอะไรคะ
มอม้า
ถูกต้องนะคะ ตัวมอม้า แล้วถ้าตัวฟัวล่ะตัวฟัวได้เท่ากับตัวอะไรเอ่ยถาปณีคะตัวฟัวได้เท่ากับตัวอะไรคะลูกอ่ะโอเคอ่าถามถามใครต่ออ่าคุณครูตอบเลยนะคะอ่าปิงปิงรอก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูค่อยอ่าให้ปิงปิงตอบอีกรอบหนึ่งเนาะฟัวฟัวในภาษาจีนได้เท่ากับตัวฟอฟันในภาษาไทยนั่นเองนะคะมัวเปรียบเทียบได้เท่ากับตัวมอม้าฟัวเปรียบเทียบได้เท่ากับตัวฟอฟันนะคะโอเคต่อไปเรามาดูอย่างที่คุณครูบอกไปว่าพยัญพินยินในภาษาจีนเนี่ยประกอบไปด้วยสระวรรณยุกต์และพยัญชนะ ถ้าสมมุติว่ามีแค่สระอย่างเดียวก็อ่านออกมาเป็นหนึ่งคำแต่ไม่สามารถมีความหมายได้ ถ้ามีแค่พยัญชนะตัวเดียวอ่านออกมาก็ไม่มีความหมายนะคะ อย่างเช่นมีแค่กอไก่ไม่ได้ผสมกับสระอะสระอา ก็ไม่สามารถมีความหมายได้ ถ้ามีแค่สระอะสระอาไม่ได้ผสมกับกอไก่ มันก็ไม่มีความหมายนะคะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องเอามาผสมกันเพื่อให้เกิดความหมายในคำนั้นๆขึ้นมานะคะ ก็คือเราจะต้องมาเรียนการประสมคำในภาษาจีนนะคะอ่ะการประสมคำในภาษาจีนวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเรียนเรื่องมัวนะคะตอนนี้เรามีพยัญชนะตัวมัวมาแล้วหนึ่งตัวเสร็จแล้วเราเอาพยัญชนะตัวมัวตัวนี้มาประสมกับสระอานะคะประสมกับสระอาตอนนี้เราก็จะได้สระอามาหนึ่งตัวและตัวมัวใช่ไหมคะเราก็จะมาประสมมัวบวกอามัวบวกอาเราก็จะสะกดว่า มัวอามา อ่านว่ามา มัวอามา อ่านว่ามานะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูตัวที่สองมัวอา มัวอาหมามัวอาหมาอ่านว่าหมานั่นเองมัวบวกกับอาได้เท่ากับคำว่าหมา มัวอาหมานะคะมาดูตัวที่สาม มัวอามัวอามัวบวกกับอานะคะมัวบวกอาได้เท่ากับหมา มัวอาหมา นะคะ ตัวที่สี่มัวอามัวบวกกับอามัวอามา มัวอามาที่แปลว่าด่านะคะเด็กๆคะเด็กๆสังเกตสี่ตัวนี้ถ้าเราจะผันเสียงเราจะผันเสียงได้ว่าอย่างไรเราจะผันเสียงได้ว่ามาหมาหมา มานั่นเองแต่ละตัวมีพยัญชนะตัวหนึ่งตัวเดียวกันคือตัวมัวมีสระตัวเดียวกันคือตัวสระอาแต่วรรณยุกต์เปลี่ยนไปวรรณยุกต์แต่ละตัวไม่เหมือนกันความหมายก็ไม่เหมือนกันนะคะอย่างเช่น คำว่ามามาในที่นี้เราก็จะเรียกว่าแม่ใช่ไหมคะมาหมามาหมาที่แปลว่าแม่ คำว่าหมา หมา หมาที่นี้ก็แบบ เด็กๆเคยกินหมาล่าใช่ไหมคะคำว่าหมาล่ามาจากคำว่าหมาตัวนี้นะคะหมาตัวนี้แปลว่าชาชาชาเหมือนเรากินหมาล่าแล้วทำให้ลิ้นชาใช่ไหมคะเราจะก็จะบอกว่าชาก็คือหมาตัวนี้นั่นเอง ส่วนคำว่าหมา เสียงสามนะคะหมาเสียงสาม พยัญชนะเหมือนกันสระเหมือนกันแต่วรรณยุกต์เป็นเสียงสามคำว่าหมา แปลว่าม้านะคะม้าที่ร้องฮีฮีฮีนะคะเด็กๆมันไม่ใช่เอ่อเป็นแม่แล้วนะคำว่าม่าม่าที่มีพยัญชนะตัวเดียวกันก็คือตัวมัวมีสระตัวเดียวกันก็คือสระอาแต่มีเสียงสี่คือเสียงอาใช่ไหมคะ ตัวคำว่ามาแปลว่าโดนด่านะคะแปลว่าโดนด่าหรือว่าด่านั่นเองเด็กๆสังเกตแต่ละตัวความหมายไม่เหมือนกันเลยเพียงแต่เปลี่ยนแค่เสียงกัน เสียงวรรณยุกต์ไปนะคะความหมายก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะเด็กๆนะ ต่อไปพยัญชนะตัวเดิมเลยพยัญชนะตัวมัวประสมกับสระอูนะคะพยัญชนะตัวมัวประสมกับสระอูได้อย่างไรมัวอูมู มัวกับสระอูนะคะมัวอูหมู มัว อู มัวบวกอู มัวอูหมู มัวบวกอู้มัวอู้มูเวลาที่เราอ่านเราก็จะอ่านได้ว่ามูหมูหมู มูนั่นเองนะคะอ้าวคุณครูจะขอเด็กหนึ่งคนรอคุณครูเรียกชื่อนะคะ อ่าน้ำขิงน้ำขิงอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
โอเคน้ำขิงอยู่นะคะน้ำขิงอ่านกับคุณครูนะคะลูก
ค่ะ
มัวอู
กัวอูคู
อ่ามัวอู
มัวอู หมู
อ่ามัวอู
มัวอูหมู
มัวอู้
มัวอู้มู่
โอเคเก่งมากนะคะอ่าน้ำขิงอีกเจิ้นป้างอ่าเก่งมากเลยนะคะขอบคุณค่ะอ่าตัวฟัวเท่ากับตัวฟอฟันใช่ไหมคะลูกตอนนี้เราเปลี่ยนพยัญชนะละเราไม่เอาพยัญชนะตัวมัวละเพราะว่าเราเรียนตัวมัวเสร็จแล้วตอนนี้เรามาเรียนตัวฟัวด้วยกัน อ่ะตัวฟัวบวกกับสระอาเหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้เราใช้ตัวมัวบวกกับสระอาใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราใช้ตัวฟัวบวกกับสระอานะคะ ได้อย่างไรได้ว่าฟัวอาฟาอ่านว่าฟานั่นเองนะคะฟัวอาฝา ต่อไปฟัวอาฟัวกับอาฟัวอาฝา ต่อไปฟัวอาฟัวอาฟาเวลาที่เราจะผันเสียงเราก็ผันเสียงได้ว่า ฟาฝาฝาฟ้านั่นเองนะคะ คุณครูจะเรียกเด็กผู้ชายหนึ่งคนเช่าอยู่ไหมคะเช่า
อยู่ครับ
โอเคเช่าอ่านกับคุณครูนะคะ อ่ะฟัวอา
ฟ้า
อ่ะฟัวอา
ฝา
ฟัวอา
ฟ้า
ฟัวอา
ฝ้า
โอเคเก่งมากนะคะชาวเจินป้างนี่เจินป้างนะคะชาวเก่งมากเลยนะคะตอนนี้เราได้ตัวฟัวกับสระอาไปแล้วนะคะต่อไปเรามาดูฟัวกับสระโอบ้างนะคะ ฟัวกับสระโอก็ ผสมเหมือนกันเลยง่ายๆนะคะฟัวบวกสระโอฟัวโอโฟ โฟ ฟัวบวกสระโอ ฟัวโอโฟ ฟัวบวกโอ ฟัวโอโฟ ฟัวบวกสระโอ ฟัวโอโฟ เวลาที่เราจะผันเสียงเราก็ผันเสียงได้ว่าโฟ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 นั่นเองนะคะง่ายมากเลยอ้าวคุณครูขอเด็กผู้ชายหนึ่งคนนะคะ คุณครูขอเด็กผู้ชายเนาะเด็กผู้ชายอยู่กันไหมเอ่ย พี่วากรอยู่ไหมคะ พี่วากรอยู่ไหมคะลูก อ่าถ้าทิวากรไม่อยู่นะคะ พงพีระพงพีระอยู่ไหมคะ ไม่อยู่นะคะ อ่า วิวิวิอะไรเอ่ยวิคนนี้ชื่ออ่าวิ เดี๋ยวก่อนนะ วิทวัฒน์อภิวงศ์ วิทวัฒน์อภิวงศ์อยู่ไหมคะอยู่ใช่ไหมคะลูกโอเคนะคะอ่านหนูอ่านตามคุณครูนะคะลูก
มาครับ
ได้ไหมคะ
วิทยวัฒน์ก็ปังปอนี่
ครับ
อ่าวิทวัฒน์มานะคะ
ใช่
ฟัวโอ
โฟ
อ่าฟัวโอ
โฟ
ฟัวโอ
โฟ
ฟัวโอ
Four.
เอาเก่งมากเลยนะคะ วิทยวัฒน์เก่งมากเลยนี่เจิ้นปังอ่าในแบบเรียนมีตัวมัวและตัวฟัวมาให้เราใช่ไหมคะก่อนอื่นเลยอย่างที่คุณครูบอกว่าเราต้องจำให้ได้ว่าตัวมัวเท่ากับตัวมอม้าตัวฟัวเท่ากับตัวฟอฟันอ่ะและมีสระเดี่ยวของเราอยู่ทั้งหมดหกตัวคือตัว R ตัว O ตัว E ตัว E ตัว U ตัว E นะคะและวรรณยุกต์ของเรามีทั้งหมดอยู่สี่เสียงอย่างที่คุณครูบอกถ้าเราเอาวรรณยุกต์มาใส่ที่เสียงของเอ่อใส่ในสระอาก็จะได้ อา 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 อาใช่ไหมคะตอนนี้คุณครูเอามาเหมือนเดิมเลยก็คือตัวมัวบวกสระอามัวบวกสระโอมัวบวกสระอีและมัวบวกสระอูเด็กๆดูข้างล่างมีคำศัพท์อยู่ทั้งหมดสี่คำด้วยกันมีคำว่ามามีคำว่าหมามีคำว่าหมีมีคำว่ามู่เรามาดูว่าตัวมัวบวกสระอาอ่านว่ามาแปลว่าคุณแม่นะคะอ่ะมัวบวกสระอาและเสียงสามนะคะมัวอาหมาหมาแปลว่าม้าม้าร้องอย่างไรเอ่ยคุณครูจะถามคนหนึ่งม้าร้องอย่างไรเอ่ยถูกต้องนะคะเก่งมากเลยม้าร้องฮีฮีใช่ไหมคะผมชื่ออะไรครับ
จูเนียร์ครับ
อ้าวจูเนียร์เก่งมากจูเนียร์เพิ่มหนึ่งคะแนนนะคะม้าร้องว่าฮิฮิใช่ไหมคะม้าคือร้องฮิฮิเด็กๆดูนะคะคำว่ามากับคำว่าหมามีพยัญชนะตัวเดียวกันเลยมีสระตัวเดียวกันเลยแต่มีวรรณยุกต์ที่แตกต่างกันมาดูนะคะมามาบวกมัวบวกสระอาและเสียงหนึ่งคือคำว่ามาที่แปลว่าแม่มัวบวกสระอาบวกเสียงสามมัวอาหมาแปลว่าม้ามัวบวกสระอีและเสียงสามมัวบวกสระอีและเสียงสามคือคำว่าหมีหมีที่แปลว่าข้าวสารนะคะมัวบวกสระอูมัวบวกสระอูและเสียงสี่มัวอู้มู่มู่นั่นเองนะคะมู่แปลว่าต้นไม้ต่อไปเรามาดูตัวฟัวตัวฟัวตัวฟัวคำนี้เป็นคำว่าโฝ อ่าตัวฟัวนะคะคำนี้เป็นคำว่าโฝโฝที่แปลว่าพระพุทธรูปเราจะเจอพระพุทธรูปโดยส่วนใหญ่อยู่ที่วัดใช่ไหมคะฟัวบวกโอและบวกเสียงสองก็กลายเป็นคำว่าโฟที่แปลว่าพระพุทธรูปนั่นเองนะคะวันนี้เราก็เรียนง่ายๆนะคะ อ่า มีคำถามขึ้นมาแต่คุณครูจะตอบคนเดียวนะคะตอบคนเดียวก่อนเนาะมัวมัวเท่ากับอะไรเอ่ยมัวเท่ากับตัวมอม้าฟัวฟัวเท่ากับอะไรเอ่ยฟัวเท่ากับตัวฟอฟันนะคะ ต่อไป ลิงก์ยังไม่ส่งไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ไปในกลุ่ม Facebook นะคะส่งไปไว้ใต้คอมเมนต์วิชาภาษาจีนของวันนี้เนาะ ลิงก์จะอยู่ในนั้นนะคะเด็กๆคะก่อนเด็กๆเข้าไปจะเจอหน้านี้อ่าเด็กๆจะเจอหน้านี้นะคะเด็กๆก็พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ว่าเริ่มนะคะมันก็จะเริ่มให้เด็กๆเลยเด็กๆดูก่อนนะว่ามันเล่นอย่างไรเดี๋ยวเราจะได้เล่นเป็นนะคะ ตอนนี้คุณครูเอาคลิปมาให้เด็กๆดูไม่มีเสียงนะแต่ถ้าเด็กๆไปเล่นจริงๆมันจะมีเสียงด้วยเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องดูก็คือกติกาของเกมนี้นะลูกคือเราต้องอ่านโจทย์อ่านโจทย์ก่อน และเราคือตัวไหนเราคือตัวสีแดงๆนี้ เราคือตัวสีแดงๆนี้เรามีหน้าที่วิ่งไปตามหาเป้าหมายเป้าหมายมีบอกว่าข้อไหนคือพยัญชนะในภาษาจีนทั้งหมดเราต้องไปหาเป้าหมายของเราให้เจอนะคะ และที่สำคัญที่สุดเรามีชีวิตอยู่แค่สามชีวิตเด็กๆเห็นหัวใจไหมหัวใจคือชีวิตของเรา เสร็จแล้วเรามีศัตรูด้วยนะตัวสีขาวๆตรงนี้คือศัตรูของเราถ้าเราวิ่งไปแล้วก็ถูกศัตรูกัดนะคะเราก็จะเสียชีวิตไปหนึ่งแต้มนั่นเองนะคะ
มันเหมือนในเกมนั่น
เกม Among Us เหรอ
ไม่ไม่ไม่มัน
อ่า ต้องถ้าถูกนะคะเราก็จะผ่านด่านอ่า
มันเหมือน มันเหมือนเมื่อก่อนของเล่น
เราก็จะผ่านด่านออกไปอ่าสมมุติว่าเราเล่นจนจบละ
มีแต่ ที่แบบนี้
เราเล่นจนจบทุกด่านที่เหล่าชื่อทำมาให้แล้วคำว่า
มัน เนาะ
leaderboard เด็กๆสามารถเข้าไปดูในคำว่า leaderboard ก็คือ คนที่เล่นได้คะแนนเยอะที่สุดในเกมนี้ ลิงก์นี้คุณครูจะให้เด็กๆป สาม เล่นกันทุกคนนะคะเด็กๆลองไปดูว่าตอนนี้ใครเป็นคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ไปให้เด็กๆเล่นเนาะ โอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเด็กๆอย่าลืมทำแบบทดสอบให้คุณครูด้วยนะคะแบบทดสอบให้คุณครูแบบทดสอบของอาทิตย์ที่แล้วนะคะเราได้ทำแบบทดสอบไปแล้วใช่ไหมคะ
ทำไปแล้วครับ
ใช่แล้ว
อ่าทำไปแล้วโอเคมาก
ผมทำยังไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้วครับ
ครับทำแล้วครับ
สำหรับคาบนี้นะคะสำหรับคาบนี้เราก็เรียนแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ทำแล้วครับปปส่งแล้วแล้วครับ ทำแล้ว และที่ครู